นิทานเรื่องกิ้งก่าได้ทอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกิ้งก่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่ซุ้มประตูอุทยานของพระมหากษัตริย์ กิ้งก่าตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นอนอาบแดดกินเนื้อสัตว์ที่พระราชทานให้ทุกวัน วันหนึ่งพระมหากษัตริย์เสด็จออกไปประพาสอุทยาน ครั้นเสด็จผ่านซุ้มประตูพระองค์ก็ทอดพระเนตรไปเห็นกิ้งก่าคลานลงมาจากซุ้มประตู มาอยู่ที่พื้นดินแล้วผงกหัวคล้ายถวายคานับ พระองค์จึงตรัสถามอามาตย์ที่ตามเสด็จว่า ท่านจงไปเอาทองคำที่ผูกคอกิ้งก่านั้นออกเสีย และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านไม่ต้องไปซื้อเนื้อมาให้กิ้งก่ากินอีกเป็นอันขาด กิ้งก่าได้ทองผูกคอรู้สึกดีใจคิดว่าตัวเองมีค่ามากกว่าสัตว์อื่นๆ จึงเริ่มเปลี่ยนนิสัยไม่ยอมก้มหัวให้ใครอีกต่อไป พระมหากษัตริย์ทรงทราบเรื่องจึงให้เอาทองคำที่ผูกคอกิ้งก่านั้นออกเสีย กิ้งก่าที่เคยได้รับพระราชทานเนื้อสัตว์ทุกวัน ก็กินเนื้อสัตว์ที่เคยได้รับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเย่อหยิ่งเมื่อได้ดีหรือมีทรัพย์สินเพียงเล็กน้อย เปรียบเสมือนกิ้งก่าที่ได้ทองผูกคอเพียงชิ้นเดียว แต่กลับเปลี่ยนนิสัยเหยียดหยิ่งผู้อื่นสุดท้ายก็ต้องอดมื้อกินมื้อ สำนวนไทย กิ้งก่าได้ทอง หมายถึงผู้ที่เย่อหยิ่งเพราะได้ดีหรือมีทรัพย์ขึ้นเล็กน้อย